แต่ถ้ามา
อ่าวันนี้ผู้ใหญ่มาทำอะไรคะวันนี้
อ๋อมันจะทำพิธี แห่นางแมวเพื่อที่จะขอฝน
อ๋อค่ะอันนี้เป็นประเพณีของเราใช่ไหมคะ
ครับเป็นประเพณีดั้งเดิมตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
โบราณมาแล้วแหละแต่เราก็
โบราณ
ปีนี้มันแรง
อืม
ก็เลยอยากจะทำให้ฝนฟ้ามันตกถูกต้องตามฤดูกาล
รู้สึกปีนี้จะได้
อืม
ตามที่ รุ่นปู่รุ่นย่าทำกันสืบมา
กี่ปีมาแล้วคะ
มันทำทำแล้วมันจุดๆก็
อ๋อ เพิ่งนี้ปี
สี่ห้าปีมาแล้วครับ
ปีนี้เพิ่งจะประยุกต์อีกทีหนึ่งครับ
โควิดมานี่ไม่ได้
เออช่วงโควิดก็หาไม่ได้ไม่ได้ทำ
ค่ะปีนี้อลังการไหมคะ
ก็ประมาณนี้นะครับก็
แห่นางแมวใช่ไหมคะ
ครับแห่นางแมวครับเพื่อ
อันนั้น ใช่แมวไหมคะ
ไหน
นะคะแมวค่ะ
แมวครับ
แมวครับ
อ๋อแมวใช่ไหม
แมวข้าว
ไม่ใช่เสือขาว
ไม่ใช่ไม่ใช่เสือครับแมว
แมวครับ
แมวครับ
แมว แมวพันธุ์
เราเตรียมอะไรไว้แห่กันมั่งครับปีนี้
อ๋อก็นี่ก็มี
หลักๆก็มีแมวแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
มีพญาแถ พญาแถน
พยาพยาพยาแถน
พญาแถน
ก็ซึ่งสมัยก่อนเขาก็ทำกันแบบนี้มาเนาะ
แล้วข้างหลังนั้นอะไรครับตุ๊กตาตุ๊กติ๊ก
อ๋อ ไอ้นี่ตัวหุ่นเชิดครับหุ่นเชิด
อ๋อ หุ่นหุ่นเชิดหุ่นเชิด
ตัวนี้เป็นตัว ล่อล่อเมฆล่อล่อฝน
ตัวตัวตัวประกอบประกอบ
อันนั้นตัวรอบผลใช่ไหมคะ
กับตัวล่อฝน
เราเรามีความเชื่อว่ายังไงกันบ้างครับไอ้ตุ๊กตาหุ่นเชิดเนี่ย
อ๋อ จริงก็เป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณมานะครับผู้เฒ่าผู้แก่พาทำกันมาตั้งแต่
ตอนเด็กๆก็เห็นเขาทำแล้วฝนมันก็ตกนะ
โบราณ
เราก็เออน่าจะจะทำบ้างอะไรประมาณนี้
อืม หมู่บ้านหนองกุฏิครับ หมู่ที่เจ็ดตำบลพระพาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ขอชื่อผู้ใหญ่หน่อยครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจเพชรหงส์เมืองจันทร์ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด ตำบลพระพาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วแล้ววันนี้เรามั่นใจไหมครับว่าจะมีฝนตก
อ๋อก็ก็มั่นใจครับ
เย็นนี้เราท่วมกันเลยกันทาหมดเลย
บางที
มาแต่ฝนลมไม่มา
อาจอาจจะอาจจะอาจจะต่อคิวก็ได้เพราะดันคาเพิ่งแห่ไปเมื่อวันซืนนี้อาจจะตามคิวครับ วันนี้ก็ต้องต้องรอกันไป
ก็เดี๋ยวเราแห่รอบในหมู่บ้านนะครับ
ครับก็จะแห่รอบหมู่บ้านครับ
แล้วไปสิ้นสุดตรงไหนครับ
กลางหมู่บ้านครับ
ศาลพ่อปู่
ศาลพ่อปู่
ซึ่งพรุ่งนี้เราก็จะทำบุญกลางบ้าน
พรุ่งนี้
ต่อ
เย็นนี้ก็สวดสวดมนต์เย็นแล้วก็พรุ่งนี้ก็ตักบาตรทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้านครับ ซึ่งตักบาตรกลางบ้านนี่จะมีกันทุกปีครับ เขาเรียกว่าทำบุญกลางเดือนหก
การสร้างความรักสามัคคีในชุมชนกันด้วย
ครับ
วันนี้นางรำมากันเยอะเลย
ก็เป็นกรรมการหมู่บ้าน กลุ่มสตรีกลุ่มอสม และชาวบ้าน มาร่วมกันครับ
แล้วก็สาวสวย
อืม
<laughs>